สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูการสัมภาษณ์ของโค้ชสาวของแคนาดากันบ้าง หลังจากที่พ่ายให้กับสาวไทย สาม ต่อ ศูนย์ เซตในค่ำคืนที่ผ่านมา โค้ชแคนาดาเธอก็ได้มีการยอมรับเลยครับว่า ตอนแรกคิดว่าอัจฉราพรคงยศจะได้ลงเล่น แต่สรุปว่าสุดท้ายวิภาวีสีทองได้ลงเล่น ซึ่งเธอไม่ได้สเกามาหรือว่าไม่ได้เตรียมตัววางแผนมาสำหรับวิภาวีนั่นเองครับ ฟังแบบนี้แล้วก็พูดได้เต็มปากเลยครับว่ามอดดอยคือไพ่ลับของไทยแลนด์ของเราจริงๆครับ โค้ชแคนาดาถึงกับเอ่ยปากเลยว่าไม่ได้สเกาวิภาวีมา แล้ววิภาวีเมื่อคืนเธอก็สามารถโชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นที่ประจักษ์ช่วยช่วยทำแต้มให้กับทีมไทยได้เยอะมากๆเลยครับ
ช่วย
เชื่อว่าฟอร์มของเธอเมื่อคืนนี้หลายๆคนไม่ใช่แค่โค้ชแคนาดาครับ แต่ความปังของเธอเป็นที่ไม่คาดคิดของคนทั่วไปหลายๆคนเป็นอย่างแน่นอน ก็ต้องขอปรบมือแล้วก็ชื่นชมวิภาวีจริงๆครับ เมื่อคืนเธอลบคำสบประมาทได้แล้วก็ทำได้สำเร็จบนเวทีรายการระดับโลก เรามารอดูกันต่อไปครับว่าเธอจะยังคงได้ลงเป็นตัวจริงในวันพรุ่งนี้หรือไม่ แล้วฟอร์มการเล่นของเธอจะยังคงที่สู้กับโปแลนด์ได้ดีขนาดไหน